ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่แบบว่าอ่านไพ่ฟินฟินสบายสบายค่ำคืนวันพฤหัสที่ 5 นะคะ เดี๋ยววันนี้นางฟ้าจะทำ topic ฟินฟินให้ฟังก่อนที่จะไปเปิดไพ่ที่ FC book มายาวถึงตีหนึ่งวันนี้นะคะ ตอนนี้ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเขามองคุณยังไง ตอนนี้เขามองคุณยังไง นึกถึงหน้าเขา นึกถึงบริบทในความสัมพันธ์ เขาเป็นใครไฉนใดเล่านางฟ้าไม่รู้แต่คุณผู้ฟังต้องรู้แหละนะคะ เรามาดูค่ะว่าตอนนี้คนที่คุณคิดถึงนึกถึงเลยอะเสี้ยววินาทีนี้เลยเขามองคุณยังไงนะคะ ใช้ไพ่สำรับแมวนะคะ Magic Cat Tarot นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง คุณไปทำอะไรให้เขาต้องมองแบบนั้นแบบนี้ อุ้ยพลังงานไพ่ใบแรกอัศวินถือเหรียญผู้หญิงผู้ชายนะคะ ผู้หญิงผู้ชายธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ราศีพฤษภได้นะคะ เขามองว่าหนึ่งใจของฉันนั้นยังคงอยู่ในความรู้สึกความสัมพันธ์ที่เธอเคยมีหรือเปล่า สิ่งดีๆ สิ่งน่ารัก สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ ราศีพฤษภธาตุดิน สิ่งดีๆ สิ่งน่ารักที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา คุณยังคงจดจำหรือต้องการมันหรือไม่ คุณต้องการเขาหรือเปล่า เขามองว่าเขาอะต้องการ need want you แล้วก็อยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณมากมากมายเลย ตอนนี้เขาอาจจะเป็นเพียงแค่อัศวินถือเหรียญ แต่เหรียญที่เขามีอะก็ให้คุณหมดแบบเทหน้าตักเลยนะ เขาอาจจะยังไม่ได้หล่อมาก หรืออาจจะไม่ได้แบบโปรไฟล์ดีรวยล้นฟ้าเหมือนพวกป่าๆที่มาจีบคุณ แต่สิ่งที่เขามองคือ ขอบคุณนะที่คุณเลือกเขา ขอบคุณนะที่คุณแบบรักหวังดีห่วงใย พลังงานคือเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใจดีน่ารัก แล้วก็เร้าใจ แล้วก็แบบคุณอาจจะเป็นคนใจดีน่ารักเร้าใจสายเปย์ในชีวิตหนุ่มราศีพฤษภหรือสาวราศีพฤษภธาตุดินคนนี้ เขาเลยมองว่าทุกอย่างที่คุณให้ทุกอย่างที่คุณทุ่มเท ทุกอย่างที่คุณเปย์มา เขารับแล้วก็น้อมรับแล้วก็ไม่เคยที่จะแบบว่านอกใจ ไม่เคยที่จะแบบว่าแทงข้างหลังหรือว่าทำร้ายคุณเลยนะคะ ตอนนี้เขามองว่าคุณคือคนที่เขารักแล้วก็อยากจะทุ่มเทถวายตัวถวายใจถวายจิตวิญญาณ อยากจะพลีกายเป็นทาสรักทาสเสน่หาคุณมากๆเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณณบัดนาว คุณเป็นเจ้าของหัวใจของเขา เหมียวตัวนี้คาบเหรียญไว้ที่ปากเขาอยากบอกว่าหัวใจของคุณเนี่ยฝากไว้ที่เขาได้เลย เขาจะไม่ทำร้าย ไม่ทิ้ง ไม่ขว้าง เพราะว่าคุณเนี่ยดีกับเขามากเหลือเกิน คุณคือคนที่แสนดีเลอค่า แล้วก็มีความแบบใจดีใจป๋ามากๆเลย เขาเลยรู้สึกว่ายอมจำนนให้คุณแค่คนเดียวนะคะ ชาวธาตุดินราศีพฤษภมองว่าคุณคือ ทาสรักทาสเสน่หาและเขาก็ยอมที่จะแบบว่า เป็นทาสรักทาสเสน่หาให้คุณแค่เพียงคนเดียวนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิ ตอนนี้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยมองคุณเช่นไร อุ้ย Two of Swords เขาบอกว่าคุณเนี่ยบางครั้งคุณไม่เชื่อใจเขาใช่ไหม เลข 2 เลข 5 คุณกับเขาอาจจะเกิดเดือน 2 เดือน 5 อาจจะเกิด ราศีกุมหรือราศีพฤษภได้ พลังงานของเขานะคะ บางทีเขามองว่าคุณเนี่ยยังมีกำแพงยังไม่ไว้ใจเขา คิดว่าเขาเป็นแค่แบบว่าหนุ่มน้อยที่มาพีกายให้คุณ สาวน้อยที่มาพีกายแล้วก็ดึงดูดอยากจะแบบว่าถลุงเงินถลุงสมบัติทรัพย์สลิงคารคุณ เขายังบอกว่าเขาไม่ได้คิดเช่นนั้นนะ ไม่ได้อยากจะมาเอาเปรียบเอารัดคุณเลยนะคะ สิ่งที่เขากลับมาหรืออยู่ในชีวิตคุณเนี่ยเป็นเพราะบุญมันสัมพันธ์กันสองดาบบางทีเขารู้ว่าเขาให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ ประเคนสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณไม่ได้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกอะร่างกายหัวใจจิตวิญญาณของเขาเนี่ยถลำดำดิ่งยัดเยียดให้คุณแค่เพียงคนเดียวนะคะ บางทีคุณอาจจะมองว่าเอ๊ะเพราะว่าฉันรวยหรือเปล่า เธอเลยมาแบบว่ามาอีออนนอแหนตะมุตะมิกระหนุงกระหนิง มันก็ใช่ส่วนหนึ่งเงินของคุณก็สำคัญ เพราะคุณใจดีคุณเป็นสายเปย์ในชีวิตเขาแต่ว่าลึกๆอ่ะเขาก็มาด้วยใจที่แสนรักแสนหวังดี แล้วก็อยากทำให้คุณแบบว่า ประทับใจปลื้มชื่นชมชื่นชอบเขา เขาเลยมองว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยเลี้ยงดูปูเสื่อหรือว่าให้ความเสน่หาชัดเจน กับเขาแต่เพียงผู้เดียวเขาก็พร้อมที่จะยอมที่จะแบบเป็นทาสรักศิโรราบให้คุณเช่นเดียวกัน ตอนนี้เขามองว่าขอบคุณสิ่งดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่ทำให้คุณเปิดใจ แม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้เปิดใจให้เขา 100% ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ แต่เขาอยากบอกว่าไม่ต้องกลัวเขานะ เขาหวังดีนะ เขามีแต่หัวใจร่างกายแล้วก็ความพยายามที่จะทำให้คุณปลื้มชื่นชมเขานะคะ เขามองว่าคุณคือคนเก่งใจดีสายเปย์แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทกับเขามากๆเลย เขาชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ปลื้มคุณเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะธาตุลมเลข2เลข5อาจจะเกิดวันที่25ได้นะคะ คนที่เขามองคุณในตอนนี้นะคะ ไปต่อค่ะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง เรามาดูซิ อ๋อ พลังงานของอะไร 9 ดาบ 2 ดาบ 9 ดาบ เขามองว่าบางทีนะคะ คุณก็เหมือนแบบว่า ทดสอบเขา ลองใจเขา เปย์เขา เหมือนแบบว่าใช้เงินซื้อความรักอะ ความรักจากเขาอะ บางครั้งเขารู้สึกเสียใจเหมือนกันนะ ที่คุณเนี่ยคิดว่าเขาจะมาตักตวงกอบโกย มาเหมือนแบบว่าทำตัวแบบว่าเอาร่างกายเข้าแลกความสุข มันก็จริงแหละ ถ้าเกิดมองเช่นนั้นน่ะ ก็คือเหมือนแบบว่า9 ดาบ 2 ดาบนะคะ เขารู้สึกว่าบางครั้งอะ เขารู้สึกตัวเล็กตัวน้อย ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ต่ำต้อยด้อยค่า ไม่ได้สูงส่งเหมือนคนที่มาประเคนนู่นนี่นั่น หรือมาเป็นแบบคู่แข่งทางความสัมพันธ์ของเขา บางครั้งบางทีคุณเหมือนแบบ เขาดูออกว่าคุณเหนื่อยใจ เขาดูออกว่าคุณเบื่อที่แบบ ทำไมอะ ทำไมต้องเป็น FC นางฟ้าที่ทุ่มเทประเคนให้อยู่ฝ่ายเดียว ทำไมเขาไม่ให้บ้างอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเธอใจเย็นๆนะ คุณกับเขาอาจจะอายุห่างกันนะคะ 2 ปีถึง 9 ปี คุณกับเขาอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง หรืออาจจะเป็นเจ้านายกับรุ่นน้อง พลังงานของผู้ชายคนนี้ตัวเล็กตัวน้อยเมื่ออยู่กับคุณแต่อาจจะดูแบบแพรวๆเจ้าชู้ดูแบบว่ามี skill ดีๆ ในสังคมแวดล้อมของเขา แต่เมื่อเข้ามาอยู่ในสังคมของคุณ เขาดูตัวเล็กตัวน้อยดูจนน่ะ พูดตรงๆก็คือดูจนกว่าคุณ ตอนนี้เขามองว่าคุณน่ะร่ำรวย ใช้เงินทำอะไรก็ได้ ดูปังดูปัวไปหมด และเขารู้สึกว่าเขาอะไม่อยากดูแย่แบบนี้ตลอดไป เขารู้ว่าบางทีคุณก็เหมือนแบบ เฮ้อเบื่อ ทำไมต้องเป็นเราที่ออกอยู่ฝ่ายเดียว ทำไมต้องเป็นเราที่โอนให้โอนเปย์เธออยู่ฝ่ายเดียว บางทีคุณรู้สึกเบื่อ แล้วก็โดนกดดันจากสังคมสภาวะแวดล้อมของคุณ เขาเลยรู้สึกว่าเอางี้ไหม ถ้าเช่นนั้นน่ะเราห่างกันก็ได้ เขาจะพิสูจน์ให้คุณรู้ว่าเขาก็สามารถอยู่ได้ด้วยลำแข้ง คุณไม่ต้องเปย์ ไม่ต้องโอน ไม่ต้อง offer ไม่ต้องให้อะไรอีกแล้ว เขาอยู่ได้นะคะ แต่ภายใต้ความอยู่ได้ที่ต้องห่างกัน เขาก็กลัวว่าคุณจะแบบ เผลอใจไปรักใคร เผลอใจไปเจอป๋าสปอร์ตใจดีสายเปย์มาประเคนสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วเขาเหล่านั้นจะมาคว้าใจคว้าตัว คว้าความสุขของเขาไป เขาเลยรู้สึกเจ็บปวดอะ แค่คิดก็เสียใจ แค่คิดว่าจะต้องห่างกับคุณ เขาก็แบบว่า toxic เสียใจมากมายเหลือเกินนะคะ ตอนนี้เขามองว่าอย่าทิ้งกันอย่าจากกันเพียงแค่แบบว่าฉันนั้นจนกว่าเธอหรือไม่มีพอที่จะ offer ดูแล support เธอได้นะคะ เขามองว่าคุณดีที่สุด คุณดีมาก คุณใจดี คุณแสนดี แล้วคุณน่ะ ก็เหมือนแบบว่าให้เขามาเยอะมากแล้ว เขาอยากจะเป็นฝ่ายให้คุณบ้าง แต่ว่า ยิ่งแข่งก็ยิ่งแพ้ ยิ่งเขาแข่งอำนาจบารมีวาสนากับคุณ เขาก็ยิ่งตามหลังล้าหลังคุณ เปรียบเสมือนกระต่ายกับเต่า คุณวิ่งไปไกลแสนไกลเขายังเป็นเต่าเป็นหอยทากเป็นสล็อตคืบคลานดึบดับดึบดับ มันช่างแบบว่า เฮ้ยแย่มากๆเลย แต่เขาก็มองว่าคุณน่ะคือคนที่แบบว่า perfect แล้วก็ใจดีใจกว้างมากๆ ที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเขานะคะ แรกๆอาจจะมองว่าเป็นเจ้านายลูกน้อง หรืออาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ให้เอาไปเถอะ ไม่มีเงินจ่ายค่าบัตรเครดิตเติมน้ำมันอะไรก็เอาไปเถอะ แต่ว่าหลังๆพอสิ่งดีๆที่คุณทำให้เรื่อยๆ เลี้ยงข้าวนู่นนี่นั่นเรื่อยๆ แล้วเขารู้สึกมันผูกพันผูกพันแล้วแบบหวงอะไม่อยากให้ใครมาได้ตรงนี้ไปจากคุณ เลยแบบอยากจะกัก ใช่ถามว่ากักไหมก็เหมือนแบบอยากจะกักอะทำตัวหล่อๆสวยๆให้คุณแบบเคลิบเคลิ้มอะไรเงี้ย แต่บางทีก็รับรู้ถึงพลังงานความเบื่อหน่ายของคุณนะคะ Two of Swords 9 ดาบ อย่าเบื่อเขาเลยนะ อย่าทิ้งเขาเลยนะ อย่าปล่อยมือเขาเลยนะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะสู้ยังไงถ้าไม่มีคุณอยู่ ให้กำลังใจหรือส่งพลังงานบวกให้เขา นี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ อัศวินถือเหรียญดินพฤษภกันมังกร ลมเมถุนตุลกุมนะคะ กันพฤษภมังกรนะคะ เมถุนตุลกุมออกมามีเลข2เลข1เลข5นะคะ เลข9ด้วย ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิ ตอนนี้ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขามองคุณยังไง อุ้ย Page of Wands คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พลังงานคือบางครั้งเนี่ยคุณทำตัวเด็กน้อยเบบีบ้างก็ได้ คุณไม่ต้องแบบว่าเก่งไปซะทุกเรื่อง บางทีเขามองว่าคุณน่ะดูแก่เกินกว่าอายุอะทัศนคติหรือการวางตัวการทำงานคุณเก่งเกินอายุอะค่ะ เขามองว่าเธอช่วยลดอีโก้ลดอัตตาตัวตนให้มัน balance ให้มันเข้ากับเราได้บ้างก็ได้นะ คล้ายๆว่าคุณเนี่ยบางทีดูสูงส่ง ดูรักชู ดูแบบ อะไรก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะไปหมดทุก step ของชีวิต เขาอยากบอกว่าให้คุณปล่อยวาง relax แล้วก็แบบว่าปล่อยจอยแบบ อะทำตัวธรรมดาติดดินบ้างก็ได้กินชายสี่หมี่เกี๊ยวขนมจีนก๋วยเตี๋ยวเรือข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่ต้องแบบว่าต้องแบบบรรจงบรรเจาะอะไรขนาดนั้นเขาอยากให้คุณแบบอยู่กับเขาแล้วสบายๆไม่ใช่ว่าจะดึงมาให้คุณแบบลำบากกัดก้อนเกลือกินใดๆหรอกแต่ว่าอยากให้คุณแบบว่าใช้ชีวิตในแบบที่แบบ ผู้คน ส่วนมากใช้กันนะคะคุณกับเขาอาจจะมีหน้าที่การงานหรือว่าความสูงส่งต่างกันต่างชนชั้นวรรณะหรืออายุหรือฐานะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ยิ่งแข่งก็ยิ่งแพ้ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวคบกับคุณเนี่ยถ้าหากว่าคุณผลักเขาตกจากที่สูงๆเนี่ยเขาต้องหนาวหลึนหนาวซอกอกซอกใจแน่ๆเลยนะคะพลังงานคือเขาแบบรู้ว่าเราต่างกันแต่ว่าฉันก็รักเธอยอมเธอศิโรราบให้เธอไปแล้วเพราะฉะนั้นน่ะเธอช่วยยอมฉันบ้างได้ไหมนะคะบางครั้งเขาก็เหมือนแบบ อาจจะแบบอยากชวนไปกินข้าวธรรมดาข้าวแกงข้างถนน ตาม food court หรือว่าแบบว่าข้าวเหนียวไก่ย่างข้างทางอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีคุณก็เหมือนแบบไม่เอาอะกินเถอะไม่ต้องซื้อมาฝากหรอกอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เหมือนปฏิเสธเขาเก็บตังค์ไว้เถอะมันเปลืองตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเลยรู้สึกว่าอย่าบี้อย่าขยี้อย่าบดให้เขาแบบว่าต่ำตมไปมากกว่านี้เลยนะคะเขารู้ว่าคุณน่ะเลอค่ารักชูสูงส่งคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะดิวกับหนุ่มหรือสาว ธาตุดินหรือว่าธาตุลมได้นะคะวันเสาร์อังคารศุกร์จันทร์นะคะ ไปต่อนะคะดูซิตอนนี้นะผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขามองคุณยังไงทำไมเขาถึงมองคุณแบบเลอค่าสูงส่ง ดูสิพลังงานของราย10ไม้คุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบว่าไม่เคยที่จะแบบ ผ่านอุปสรรคหรือ toxic ไปไม่ได้เลย10ไม้คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เก่งเอาอยู่ทุกสถานการณ์รับไหวทุกสถานการณ์แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเด็กน้อยอย่างเขามีพลังงานของเลข11ออกมาผู้หญิงผู้ชายหมายเลข11มองว่าคุณเนี่ย เก่งสตรองรับมือได้ทุกบทบาทคุณเป็นคนที่เอาอยู่ทุก แพลตฟอร์มคุณเป็นคนที่เอาอยู่ทุก step ของชีวิตเลยเขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นไอดอลของเขาเขามองว่าคุณคือคนเก่งเป็นไอดอลสวยเก่งหล่อเซ็กซี่หรือว่าเป็นคนที่ balance พลังงานชีวิตได้ดีมากแล้วไอดอลอย่างคุณเรื่องอะไรเขาจะปล่อยให้ใครไปเชยชมไปครอบครองล่ะวันนี้เขาอาจจะดูไม่มีไม่เยอะเท่ากับสิ่งที่คุณมีแต่ว่าในอนาคตถ้าคุณให้โอกาสเขาหนุ่มธาตุดินหรือธาตุลมคนนี้อาจจะกลับมาทำให้นางพญาไฟอย่างคุณเนี่ยยอมศิโรราบให้เขาก็เป็นไปได้นะคะ วันนี้ตอนนี้เขามองว่าคุณ เลิศเลิศเชิดเชิดของคุณอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเขาจะค่อยๆไต่เต้าไปให้ถึงคุณเขาจะเอื้อมคุณลงมาให้แบบเคียงคู่เขาเองนะคะแม้ว่ามันจะเจ็บปวดหรือจะโดนคนหลายคนคลาหาว่าแบบไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวใฝ่สูงอยากจะเด็ดดอกฟ้าแต่ไม่รู้จักดูตัวเองเขาก็เหมือนก็ไม่เป็นไรหรอกก็จิตวิญญาณร่างกายความรู้สึกที่ฉันมีต่อเธอมันรักมันผูกพันมันให้แบบเกินร้อยไปแล้วนี่นะคะนี่คือสิ่งที่เขามองคุณณตอนนี้นะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิ ตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนั้นนะคะเขามองคุณเช่นไรมองคุณอย่างไรโอ้โหดูสิพลังงานของ The World ใครก็รักเธอใครก็ชื่นชมปลื้มเธอใครก็อยากได้เธอประดับบารมีใครก็อยากมี connection ดีๆกับเธอแล้วฉันล่ะเป็นอะไรในสายตาเธอเป็นเพียงแค่หมามองเครื่องบินใช่ไหมคุณเนี่ย go inter สูงส่งเลอค่ามากๆในชีวิตเขาคุณเป็น The World คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ค่อนข้างที่แบบโปรไฟล์ดีมีทรัพย์สินทรัพย์ศฤงคารมีหน้าตาทางสังคม มีเงินมีทุกสิ่งอย่างที่จะแบบเปย์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ประเคนให้เขา แล้วเขามองว่าอย่าบดขยี้บี้ให้เราตัวเล็กตัวน้อยไปมากกว่านี้เลยนะ ทุกวันนี้ความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะ วัฏจักรการใช้ชีวิตมันก็ต่างกันจะแย่ เขามองว่าทุกวันนี้เขายอมคุณหมดเลยนะ คุณจะให้เขาเป็นแบบไหนให้อยู่ในความลับหรือเปิดเผยอะไรก็ได้ให้เป็นทาสรัก ทาสเสน่หา ทาสสวัสดได้หมดเลย ขอแค่คุณอย่าปล่อยมืออย่าทิ้งเขา เราอย่าจากกัน อย่าพรากจากกันนะคะ เขามองว่าบางสิ่งคุณอาจจะคิดว่าแบบพอเถอะเธอไปเติบโต คุณอาจจะเคยเสนอเงินเสนองานให้เขาว่า โอเค เดี๋ยวเราจะให้เงินเธอไปก้อนหนึ่งเธอไปเติบโตไปหาไปเจอคนที่คู่ควรนะ เขาก็เกาะแข้งเกาะขาไม่เอาไม่ไปอย่าไล่อย่าไล่ไม่อยากได้เงินอยากได้เธอ พี่อย่าทิ้งผมเลยนะ ผมรักพี่ ผมแคร์พี่ ว่าซั่นนะคะ นี่คือพลังงานของคุณหรือเปล่า ความเหลื่อมล้ำทางหน้าตาสังคมและการใช้ชีวิตของคุณกับเขามันช่างต่างกัน คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟแม่สิงห์ธนูอาจจะดีลกับหนุ่มน้อย สาวน้อยชาวธาตุดินหรือว่าธาตุลมนะคะ เขาเลยรู้สึกว่า ทุกวันนี้นะ คุณเป็นแรงขับเคลื่อน คุณเป็นพลังงานบวก คุณเป็นเหมือนแสงสว่างที่ทำให้เขาอยากจะรวยขึ้น คุณเป็น mindset เป็น passion เป็นไอดอลทางแบบความ การใช้ชีวิตของเขาอะค่ะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าถ้าไม่มีคุณน่ะเขาอาจจะแบบกลายเป็นเด็กแว้นเด็กสก๊อยแบบว่าไม่อยากจะทำอะไรแล้วหาเช้ากินค่ำแต่ตั้งแต่ได้รู้จักคุณน่ะเขาอยากจะ มั่นคง เป็นแบบเสาหลักให้คุณ อยากจะเป็นผู้นำครอบครัว อยากจะเป็นแฟนที่ดี เป็นคนรักที่ดี ตอนนี้เขาเลยมองว่า รอหน่อยสิ รักแล้วรอหน่อย ให้โอกาสเขาหน่อย อย่าเพิ่งด้อยค่า หรือว่าอย่าเพิ่งปล่อยมือ อย่าเพิ่งเลิก หรือว่าจบความสัมพันธ์กับเขานะคะ เขาจะตื้อจะยื้อจะรั้งคุณไว้ The World คนที่ ใครต่อใครก็มองว่าแบบ เลอค่า น่าจับต้องเป็นที่ต้องการของท้องตลาดอย่างคุณน่ะ แค่เขาแบบปล่อยหรือว่าทำใจที่จะหันหลังให้คุณแค่เนี้ยเขาก็เจ็บปางตาย เจ็บจะแย่เจ็บก้าวดาบแล้วนะคะ ลืมไม่ได้ลืมไม่ลงแล้วคงจะไม่ปล่อยเพราะว่าใช่มันอาจจะแบบเห็นแก่ตัวว่าแบบไม่ยอมปล่อยคุณให้เจอ ให้คุณไปเจอคนที่แบบคู่ควรใช่แต่ก็เขารักอะค่ะเขารักแล้วเขาก็เหมือนแบบ ให้เขาไปเริ่มใหม่กับใครอะมันไม่ได้ไม่มีใครเปิด ใจไขกุญแจความรักของเขาได้เท่ากับคุณเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ ปีนักษัตรออกมานะคะ งูเล็กงูใหญ่นะคะ เสือวัว หมู นะคะ แล้วก็มีกระต่ายไก่ได้นะคะ นี่ใช่เรื่องราวของคุณหรือเปล่า ขอพลังงานอีกหนึ่งใบ ใบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง 9ไม้ เลข9 9ไม้ เขามองว่าเขาจะสู้ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา ไม่ละหรือว่าไม่ลด <coughs> ความพยายามที่จะตื้อจะยื้อจะรั้งคุณไว้ในชีวิต เขาจะทำไปจนกว่าคุณจะใจอ่อน เขาจะดีกับคุณจะรักกับคุณจะปลดเปลื้องอาภรณ์พันธนาการให้คุณแบบคลั่งไคล้หลงไหลในสิ่งที่เขาเป็น เขาจะเหมือนแบบแข็งแรง ถ้าคุณชอบคนที่แข็งแรงออกกำลังกายหุ่นดีสวย เขาจะทำให้คุณลุ่มหลงเขานะคะ แล้วถ้าคุณชอบคนเก่งทำงานอึดนะคะ เขาก็จะเป็นในแบบที่คุณต้องการ ตอนนี้เขามองว่าเขาจะทำทุกอย่างให้คุณถูกใจประทับใจปลื้มแล้วก็เลือกเขา เขาจะสู้ ใครที่แบบว่าดูแล้วจะมาแบบจีบคุณแข่งกับเขา อีออนนอนแหนกระลิ้มกระเหลี่ยกับคุณมาเตาะมาแตะคุณน่ะ เขาจะกำจัดให้หมดเลยด้วยความรักความเสน่หาความบ้าคลั่งที่เขามีต่อคุณ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณตอนนี้ คุณคือพลังบวก คุณคือที่รักคนที่เขาแบบว่าไม่มีวันที่จะปล่อยไปจากชีวิตนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ happy bye bye ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ